กั้นประตูขันหมากก็เตรียมนะครับนะครับก็เป็นการให้การต้อนรับนะครับเป็นการทักทายปราศัย
สวัสดีพี่ยอง
ตามความรู้จักกันในเบื้องต้นนะครับ โฮแห่ให้นะครับสามนะสามสาม
เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
step นะครับโฮก็คือการประกาศศักดิ์ศรีของขันหมาก
อ่าสวัสดีพี่ตี อ้าว สวัสดีครับ
แห่ก็คือการแห่เพื่อเปลี่ยนสถานะ
เออ
นะครับ จากคนมีโสดเป็นคนมีเป็น เป็นคนมีคู่นะครับเรียกว่า
อ่าสวัสดีค่ะ
จากโสดก็ไม่โสดก็เปลี่ยนสถานะนะครับ เหมือนกับเราแห่นาคขึ้นโบสถ์นะครับ จากคนธรรมดากลายเป็นพระเรียกว่าโฮ การแห่เพื่อเปลี่ยนสถานะ โฮแห่ให้นะครับให้ในที่นี้ก็คือการให้การต้อนรับ นะครับให้รอยยิ้มให้ความรักให้ความอบอุ่นนะครับ ตรงนี้ก็โฮแห่ให้การให้นั้นเป็นคุณธรรมเบื้องต้นที่เราชาวพุทธควรที่จะมีต่อกัน นะครับตรงนี้ก็บ้านเจ้าสาวก็จะได้ให้การต้อนรับ เมื่อให้การต้อนรับแล้วบ้านเจ้าบ่าวก็จะได้ให้ซองของขวัญนะเป็นการแลก
อ่าสวัสดีน้องนก ฮะ
ถูกด้วยอ่ะหนูก็ส่ง
เปลี่ยน นะครับ
location ให้ติ๊ก
นะครับใน
เออ
หนูก็นึกว่าอ๋อมาไม่รู้จะมาถูกเปล่าเออมาทันด้วย
ส่วนของบ้านเจ้าบ่าว บ้านเจ้าสาวนะครับนะผู้ที่จะให้การต้อนรับ
เออ รถไม่ติดรถไม่ติดสวัสดีค่ะสวัสดีนะ
อย่างเป็นทางการได้แก่คุณพ่อวิเชียร คุณแม่วิมลนันท์นะครับ พร้อมทั้งเฒ่าแก่ฝั่งเจ้าสาวด้วยนะครับได้แก่คุณเสริม ชนทิมนนะครับคุณเสริมชนทิมนทำหน้าที่เป็นเฒ่าแก่ฝั่งเจ้าสาวนะครับ นะ เราจะเจรจาสู่ขออย่างเป็นทางการบนข้างบนชั้นสองนะครับนะฮะ หลังจากเราแห่ขึ้นมาแล้วเราก็ขึ้นไปประกอบพิธีด้านบนนะครับ
เจ้าบ่าว
นะการเจรจาสู่ขออย่างเป็นทางการนะครับ การรับตัวเจ้าสาวนะครับแล้วก็แจงสินสอด การแจงสินสอดหรือการตรวจนับสินสอดนั้นก็จะเป็นประเพณีธรรมเนียม ของไทยเราอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการสวมแหวนเพชร เสร็จพิธีของการเจรจาสู่ขออย่างเป็นทางการต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นพิธีรับไหว้ญาติผู้ใหญ่
อืม
ทั้งสองฝั่งนะครับการขึ้นรับไหว้นั้นก็ถือว่าเป็นการ เปิดตัว
ไปให้
เมื่อรับไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ เข้าสู่พิธีการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์
หนูบอติ๊กติ๊ก
โดยตรง
พี่ต้อง